สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงาน อี พี ห้า เอส สอง บ้านจำหอย ก่อนเข้า เอส สอง ติ๊กเจ็ดก็แวะเปลี่ยนแบตนิดนึงอยู่ร้านค้าเมื่อกี้มัวแต่คุยนะครับลืมเปลี่ยน และนี่ก็ขี่ตามตูดเพื่อนมา มัวแต่ขี่เพลินนะครับ คุ้นๆว่าทางไม่คุ้นตาเราเลย แสดงว่ามาผิดเส้นนะครับง่ายๆคืองวยรถกลับแค่นั้นเองนะครับ มีทางแยกขวาอยู่สองทางนะครับทางที่เราจะไปจริงๆนั่นคือต้องเลยไปอีกนิดหนึ่งนะครับทางเลี้ยวอยู่ติดกันเลยนะครับมีโขบังอยู่นิดเดียว กลับมาขี่ในเส้นทางหลักแล้ว และนี่ก็คืออุบัติเหตุครั้งใหญ่ของรถสูตร
โทษครับป๋า
ไม่ไรนะ
ป๋ามาตามไหม
บอบอกลับบ้านตะคริวกิน เอ้ยเบสิกกับนี้น่ะ
แล้วกลับคนเดียวเอ๊ะ
จะกลับทางนั้นเลย
ฮะ
กลับทางดำน่ะ
แล้วป๋ากลับคนเดียวเอ๊ะ แล้วพวกนั้นไปกันต่อ
ไปต่อไปไปตามไปเลย ไปไปไป
ป๋าเป็นไรไหมครับรถใหม่เป็นไรไหมเนี่ย
ว่าจะเป็นอย่างธรรมดาตะคริวกินมือ
อืม
ป๋าบุญ วี ไอ พี ตะคิวกินมือนะครับต้องออกป่าก่อน ขี่ย้อนเอสออกมาบวกกับติ๊กเจ็ดที่กำลังจะเข้าป่า ที่บึงมาด้วยฟาร์มเร็วด้วยกันทั้งคู่สอนราม วาย แซด เอฟ จึงได้ปะทะ เค ที เอ็ม อย่างจัง ถือว่าปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าพวกเราคือรถสูตรนะครับของรถสูตรแข็งแรงและลดทอนการปะทะนะครับบวกด้วยกับ ทักษะเบสิกของป๋าที่เยี่ยมยุทธในการหลบหลีก เจออีกคันหนึ่งแล้ว
ไว้ป่าบนไป
ที่จอดไหวตัวทันนะครับจอดหลบให้ข้างทางนะครับ วันนี้รถแกลุนะครับ แบตไม่ค่อยดีหัวเทียนบอดต้องขอญาตออกป่าก่อนนะครับ ไม่งั้นเหนื่อยนะครับผม ติ๊กเจดก็เดินทางกันต่อนะครับกับช่างทีร่องฟองที่รอติ๊กเจด แล้วก็จมตลอดทาง
จนกับป่าบุญแฮม
ตอนนี้พวกเราได้มุ่งเข้าสู่ป่าดงดิบกันแล้ว
จะต้องเดี๋ยวนี้
ติ๊กเจดก็จะขี่ลำบากนิดนึง เพราะว่าลืมเอาแว่นตามาจากบ้าน ขี่เร็วก็กว่ากิ่งไม้ใบหญ้าทิ่มตาทิ่มจมูก ขี่ติดเพื่อนก็กลัวฝุ่นเข้าดัง แต่ก็ไม่รอดนะครับก็เจอกิ่งไม้ใบหญ้า ไอ้ปลิวเข้าตาบ้างนิดนึง ติ๊กเจดขออนุญาตจบการรายงาน อี พี ห้า กับป๋าบุญและ เค ที เอ็ม ของเขา